สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามาเยี่ยมคนป่วยค่ะ มาเยี่ยมมายามพ่อคุณครูในโรงเรียนนี่แหละค่ะ เพิ่นบ่สำบาย พากันมาเยี่ยมบ้านเพิ่นค่ะ คุณครูอีด พ่อเพิ่นบ่สำบายค่ะ ก็เลยพากันมาเยี่ยมบ้าน หลังจากเลิกโรงเรียนแล้วค่ะ ยามมื้อแลง ค่ำๆ มาเยี่ยมบ้านเพิ่นค่ะ บ้านเพิ่นก็ปลูกหลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย ปลูก เอิ้นว่าไดล่ะเฮ้อ พืชผักสวนครัวเนาะ มีทุกแนวค่ะ พืชผักสวนครัว มีทุกอย่างทุกอย่าง ทุกอันทุกแนว อันนี้ สมาชิกมานำกันจ้ะ มานำกัน เนาะ มาเบิ่งพี่น้อง ป๊าด ผักบุ้งเพิ่นมื้อเนี่ย เบิ่งผักบุ้งนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ยอดงามคัก อันนี้เจ้าของบ้านนี่คุณครูอีดไหน
อันนี้เป็นกระบองเพชร เป็นสวน
โอ้ เพิ่นสิส่งอันสวนถาดแห้ง
สวนกระบองเพชร
สวนถาดแห้งเนาะ
จ้า
สวนถาดแห้ง
กระบองเพชรอยู่
เขาประกวดพี่น้อง นี่แหละคุณครูอีด นี่แหละผู้เจ้าของบ้านเพิ่น
ผู้ใดกรีดยางให้
อันคุณครูอีดนี่เพิ่นเป็นคุณครูอันยอดกตัญญูเด้ค่ะ เพิ่นมาดูแลพ่อเพิ่น ผักอีตู่ค่ะ ผักแมงลัก ผักอีตู่ ปลูกใส่กระบอกเลย อ่ะ อีด อีดนี่บ่ต้นผักหวานอีด
จ้า นี่ผักหวานป่า
ผักหวานป่าพี่น้อง
ผักหวานป่า ผักหวานป่า
ซื้อเบี้ยมันมาจักบาทอีด
ไปซื้อไส อันอ้ายหนูซื้อมาแต่รอบแรกน่ะ สิแม่นซื้อมาแต่นครนายก
อ๋อ
แถวหนองพอกมีบ่ มี บ้านอันนี้แม่ออกไปหนองพอกนี่แม่ บ้านอัน บ้านโนนปลาเข็งนี่หลายๆ จ้า
ผักหวานป่าพี่น้อง ผักหวานป่า อันนี้เขาต้องปลูกฮ่มๆ จังซี่เนาะ
แม่นจ้ะ มันต้องมีพี่เลี้ยง
ป๊าด
อันนี้ผักน้อยนางแหน
ไหน
นี่น้อยนางแหนนี่ก็แซ่บ ที่พวกลูกแกงมาสู่แม่กิน แม่น ที่ผักน้อยนางแหน มันจะรสชาติคล้ายๆ กัน แต่ว่าตัวนี้จะออกมันกับหวาน ใส่นึ่งปลาอันนี้ก็ได้ค่ะ
กินยอดมันบ่
ใส่ต้มมาม่าก็ได้ แม่น กินยอดมันค่ะ
น้อยนางแหน
น้อยนางแหน จ้ะ
เอาไป
ดอกกระเจียวก็มีอยู่
เอาไปต้มไปนึ่ง
เอาไปต้มไปนึ่ง
กับน้ำพริก
น้ำพริก กินกับน้ำพริก น้ำพริก
เอาไปใส่อ่อมจังซี่ได้บ่
ใส่อ่อมก็ได้อยู่ แต่ว่าคันเฮาอันนี้เฮาอยากประยุกต์เป็นอันใส่พวกมาม่าใส่หยังสิก็ได้ เป็นผัด
ก็ได้
เป็นผัดน้ำมันหอยก็อร่อย
มันเป็นรสชาติจังได
มันเป็นรสชาติคล้ายๆ นี่ แต่ว่ามันจะออกมันกว่า คล้ายๆ
คล้ายๆ กับผักหวานป่านี่
คล้ายๆ ผักหวานป่า แต่มันตัวจะมันกว่าจ้ะ ตัวนี้จะออกมันกว่าจัง
น้อยนางแหนพะนะพี่น้อง บ่เคยได้ยิน
อันนี้เอามาจากห้างหนองพอกค่ะ ห้างหนองพอก เขตหนองพอกสิเป็นต้นไม้จังซี่
บักนาวพี่น้อง อันนี้ก็ต้นบักนาว เพิ่นปลูกไว้ทุกแนวเด้ บริเวณบ้านเพิ่นก็ประมาณไร่ค่ะ ประมาณไร่หนึ่งที่เพิ่น เพิ่นก็สิปลูกไว้ทุกแนวค่ะ ปลูกแบบผสมผสาน ปลูกบักมี่ ขนุน ดกดกพี่น้อง พาย่างเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นปลูกถิ่มๆ ไว้ก็ได้กินเนาะ นี่ขนุนค่ะ ขนุน ดกพร้อม มะพร้าว ขนุน บักมี่ดกดกพี่น้อง ตาออนซอนนี่ บักมี่ อีด บักมี่พันธุ์หยังนี่อีด อะไรนะคะ ปิยะมาดา บักมี่พันธุ์ปิยะมาดาพะนะพี่น้อง ละดกดก
ผักหวาน
ดกคักต้นน้อยๆ ล่ะ เป็นทุ่งนาพี่น้อง เป็นทุ่งนาค่ะ มึงนี่ ดกค่ะ ดก ดกหลาย อันนี้ผักหวานป่า
ผักหวานป่า
เวลาปลูกเฮาเอาอันแนวครอบไว้
อันตอนปลูก อันนี้ปลูกโดยใช้เมล็ด
เหรอ
จ้ะ
เอาเปิดเบิ่งกันนะบัดนี้
เอาแม่น เอาในมันมาแช่น้ำไหมคะ เอาในมันแช่น้ำอุ่นไว้ ปลูกตั้งแต่ช่วงเฮาโควิดพอดีนี่
ปลูกข้างนี้เลยหรือว่าย้ายมา ย้ายมาไหม หรือว่า
กล้าไว้ก่อนบ่ เพิ่นถามประมาณนี้ กล้าไว้แล้วเฮาจั่งย้ายมาปลูกจังซี่บ่
จั่งย้ายมาลงนี่
หลายต้นพร้อมพี่น้องหลังเนี่ย
จ้ะ
หลาย
หลายต้นอยู่ค่ะ
อันนี้ยามใด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
นี่พี่เลี้ยงเขาก็ใส่ตัวนี้กับข้างๆ นี่ นี่ไหม อันตัวนี้เอาตัวนี้
มันต้องมีพี่เลี้ยงเนาะ
แม่น
การปลูกผักหวานป่านี่พี่น้อง
พี่เลี้ยงไงไปสามรอบตัวนี้มันเป็นยัง
มันปลูกยากเนาะ ผักหวานป่า
แม่นอยู่
มันปลูกยากพี่น้อง
ปลูกยากผักหวาน
อันนี้แต่โควิดปีที่แล้ว
แต่โควิดนี่ โควิด แต่ช่วงโควิด
10 ปีแล้วเด้เนาะ 10 ปีแล้ว
เออ แต่โควิด
ปีแล้วเนี่ย ปีซะนี่
ช่วงเฮาเกือบเป็นปีแล้วเนี่ย
เป็นปีแล้วได้ซ้ำนี่บ่
นี่ช่วงโควิดนำๆ ในช่วงเฮาปิดเทอมน่ะ นั่นแหละ มีนา
มันสิ
เพาะเมล็ด
มันก็ฮอดแล้วเด้ล่ะ
ผักหวานป่าเพาะเมล็ด
ปีนึงแล้วนี่ซ้ำนี่
แต่ว่าหม่องเกิดก็ดีอยู่นี่
คันเฮาซื้อต้นมันมาปลูกเลย
เอาต้นมาปลูกก็มีอยู่อัน
ได้กินไว้
บ้านนี้ยังมันเอาไปเข่งน่ะหลาย ผมไปมันก็พินิจอยู่
ต้นใหญ่ๆ บ่
โอ้ค่ะ สิว่าเอามาปลูกนานแล้วน่าจะทับทิม
ทับทิมพื้นบ้านไหม
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามพะนะ เว้าไปได้บ้านเจ้าของบ้านก็ได้
ประเทศไทยกับทับทิมสยาม
<laughs> ถามว่าทับทิมพันธุ์หยัง ทับทิมสยามพะนะ คักขนาด
เอาวันนี้พี่
ชมสวนเพิ่น
เอาอีหยัง
มาเยี่ยมแล้วก็ชมสวนเพิ่นนำพี่น้อง
มันสิออกหากไป ไปหากแล้วมันเป็น
สนใจว่าเพิ่น
แม่นสมัครเป็นซั่น
ขยัน คุณครูอีทเพิ่นขยันค่ะ ขยันแล้วก็กตัญญูพร้อม
แต่ว่ามัน
ไปขุดเอาหมู่อยู่เนาะ
หน้าบ้านมีเทิงดอกไม้ มีเทิงพืชผักสวนครัวพี่น้อง มีทุกแนวค่ะ
มันจะเป็นดอกไม้โบราณ ใบดอกกระดังงาเป็นพวกใบไม่เป็นสีไปดำๆ อันเอียงล้อมอยู่เลย
ไหน
ใส่อีดดอกกระดังงาอีด ใส่ย่าว่าดอกกระดัง
ใส่ค่ะ กระดังงาลนไฟ ชมสวนเพิ่นนำค่ะ หลังจากเยี่ยมไข่เพิ่นแล้วก็ออกมาข้างนอก ชมฮั้วชมสวนเพิ่นค่ะ บรรยากาศบ้านเพิ่นอยู่นอกทุ่ง อยู่ไกลชุมชน บรรยากาศ มาเยี่ยม
เป็นอีหยังได้ล่ะ
เอาส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ